สวัสดีครับ วันนี้ผมเด็กชาย Maythawin_t ธรรมสุจริตกุลจากห้อง เอ ดี จะมาสอนปลูกขิงแบบนี้ครับ แล้วก็มาบอกประโยชน์ของขิงด้วยจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ หนึ่ง มีด สอง ขิง สาม ดิน สี่ กระถางต้นไม้ ห้า กล่องพลาสติก และ หก ทิชชู่ครับ โอเคครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะต้องมาแยกส่วนหัวก่อนนะครับ อย่างที่ผมขึ้นไว้ให้ครับผม แล้วหลังจากนั้นก็ แยกตรงตัวครับผม แล้วหลังจากเราหั่นหัวออกไปเสร็จแล้วนะครับ เราต้องแยกไว้ครับผม เพราะว่า หัวตรงเนี้ยเราสามารถเอาไปปลูกได้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็เอาหัวที่เราแยกไว้ไปปลูกครับผม ก่อนปลูกนะครับ เราก็เอานิ้วจิ้มเข้าไปก่อนครับผม ประมาณหนึ่งให้ตัวหัวสามารถอยู่ได้ครับ อันนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราเอาที่เหลือไว้ไปใส่กล่องพลาสติกครับ สิ่งที่เราต้องมีนะครับผม อย่างแรกครับผม กล่องพลาสติกและ ทิชชู่ที่มีน้ำเปียกอยู่ครับ แล้วก็ใส่ไว้สักสองสัปดาห์ แล้วเราก็เอาขึ้นมาดูครับผม มันจะได้เป็นแบบนี้นะครับผม อันนี้คือผมทำไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วครับผม เป็นตัวอย่างครับ ต่อไปเอาไปปลูกเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็ทำอย่างที่บอกไว้ครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับผม เสร็จแล้วเราไป ดูผลลัพธ์กันนะครับ ทุกคน อย่าลืมรดน้ำกันด้วยนะครับ ท้ายที่สุดนี้นะครับ ผมจะมาบอก ห้า ประโยชน์ของขิงครับผม หนึ่ง นะครับ ลดอาการท้องอืด สอง บรรเทาไมเกรน สาม ช่วยลดน้ำตาลในเลือด สี่ บรรเทาอาการเมารถหรือเมาเรือ ห้า โซเดียมต่ำครับ สำหรับส่วนที่เหลือนะครับ ก็สามารถเอาไปทำเป็นน้ำขิงได้ครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ